สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้ตัว Priority Queue อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะสร้างตัว Priority Queue ที่มาจากตัว custom object ลองดูนะครับ สมมุติว่าอันนี้เรามีโค้ดอันนี้อยู่นะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราเก็บแค่ ชื่อของตัว applicant ใช่ไหมครับ โดยที่ใน queue นะครับ พอเราใส่ข้อมูลเข้าไปแล้ว ให้มีการเรียง queue ตาม ชื่อนะครับ ก็คือจาก A ถึง Z นะฮะ คราวนี้นะครับ ผมจะสร้างคลาสขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ สร้างคลาสใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า applicant ละกันนะครับ ครับในคลาส applicant นะครับ สมมติว่าเป็น รายชื่อผู้สมัครนะครับ โดยที่ผมจะมีรายชื่อผู้สมัครกับ คะแนนที่ได้นะครับ ผมก็ สร้างอย่างนี้ได้ว่า private นะครับ string เก็บชื่อ แล้วก็ private อีกอันนึงนะครับ เป็น integer ละกัน ชื่อว่า score นะฮะ แล้วก็สร้าง constructor ขึ้นมา แล้วก็ สร้างตัว getter setter นะฮะ แล้วก็สร้างตัว toString ขึ้นมาด้วยนะครับ toString คราวนี้เราก็จะได้คลาสแบบคร่าวๆนะครับ คราวนี้กลับมาที่ main ตรงนี้นะครับ priority นะครับ จาก string ธรรมดาผมบอกว่าเป็น priority queue ของ applicant แบบนี้นะฮะ โดยที่ข้อมูลนะครับ ตอนที่เราสร้าง data นะครับ ผมก็ต้องสร้างมาจากตัว object ของ class ใช่ไหมครับ อันนี้ผมใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการเติมคำว่า new applicant เข้าไปข้างหน้าตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลย ผมก็มาที่ตัวแรกนะครับ กด alternate ค้างไว้ แล้วก็ลากเมาส์ลงมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะออกมาเป็นเส้นนะครับ เป็นบล็อกแบบนี้ แล้วผมก็พิมพ์ว่า new นะครับ applicant แบบนี้เข้าไปได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมลบตัววงเล็บนี้ออก คราวนี้ผมก็จะได้ตัว ข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็บอกว่า applicant ของเรานะครับ ใส่ชื่อกับใส่คะแนน สมมติคะแนนเต็ม 100 แล้วกันนะครับ คนแรกได้ 90 นะฮะ คนที่ 2 ได้ 75 แล้วกัน แล้วก็เป็น 80 สมมุติว่าผมมีข้อมูลแบบนี้นะครับ คือตอนที่เราสร้างตัว priority queue นะครับ ที่มาจากตัว class เองนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือ class ของ applicant เนี่ย เป็น custom class ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราจะต้องมีการบอกวิธีการเรียงลำดับว่าตัว custom object ของเรานะครับ จะมีการเรียงลำดับแบบใดนะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับ ตัวอย่างง่ายๆ ก็ เราจะเรียงตามคะแนนนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าตอนที่เราเรียกสัมภาษณ์เราจะเรียกตามคนที่คะแนนสูงสุดมาก่อน แบบนี้เป็นต้นนะฮะ วิธีการเขียนนะครับ เราก็สามารถเขียนได้แบบนี้นะครับ วิธีที่1นะครับ ผมต้องบอกว่าตอนที่เราสร้าง priority queue นะครับ ตัว comparator ที่ใช้สำหรับเรียงตัว custom object ผมสามารถจะพิมพ์แบบนี้ได้นะครับ ว่าเป็น comparator นะครับ เห็นไหมครับ พอพิมพ์เข้าไปมันก็จะสร้างเป็น comparator ออกมานะฮะ comparator ตัวนี้นะครับเป็นของ applicant key แบบนี้ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ object ก็พิมพ์ว่า applicant เข้าไปแบบนี้แล้วตรง return ตรงนี้นะครับ ผมก็เขียนโค้ดเข้าไปได้ว่าเป็น if ผมต้องการเปรียบเทียบตามคะแนนใช่ไหมครับ ก็ลองดูนะครับ จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ว่าเป็นตัว integer compare แล้วก็ o1 get score นะครับ เทียบกับ o2 get score นะฮะ ถ้าเกิด score เท่ากัน เดี๋ยวตรงนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ compare แล้วเท่ากันเป็น 0เกิดคะแนนเท่ากันก็ให้เรียงว่าชื่อใครขึ้นต้นก่อนนะฮะ ผมก็บอกว่า return แบบนี้ o1 get name นะครับ compare to ignore case o2 get name ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับ ตอนที่ return ก็คือ return ค่าตัวนี้นั่นเองคราวนี้ดูนะครับ อันนี้ก็คือการเขียนแบบแรกก็คือใช้ตัว comparator ในนี้ หรือว่าผมจะไป implement ตัว comparable ใน class applicant ก็ได้นะฮะแต่อันนี้เขียนให้ดูง่ายๆ เขียนแบบนี้ดูนะฮะ ในนี้นะครับเริ่มต้นมาก็เป็น main main เสร็จปุ๊บก็สร้างตัว create data นะฮะ เป็นแบบนี้ พอ create data แล้วผมก็สาธิตวิธีการดึงข้อมูลจาก queue นะครับ ก็สั่งพิมพ์แบบนี้ ลองรันดูนะครับ ลองดู ข้อมูลของเราเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ใน queue นะฮะ สังเกตนะครับ ตอนข้อมูลที่เราสร้างนะครับ เราไม่ได้เรียงตามคะแนน แต่พอสั่งพูข้อมูลออกจาก queue นะครับ สังเกตว่าคะแนนจากน้อยไปมากใช่ไหมครับ อย่างเช่นบรูซเนี่ยได้ 69 คะแนนนะครับ อยู่ตรงบรรทัดที่ 35 เนี่ย ก็จะเป็นคิวแรกนะฮะ แต่จริงๆแล้วลักษณะเช่นนี้เราควรจะเรียงคะแนนนะครับ จากมากไปน้อยถึงจะถูกใช่ไหมครับ งั้นกลับมาข้างบนตรงนี้นิดนึงนะครับ วิธีการเรียงคะแนนจากมากไปน้อยนะครับ ก็คือมันจะมี O1 นะครับ Object 1 กับ Object 2 ถ้าผมสลับกันแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น O2 แล้วตรงนี้เป็น O1 นะฮะ แบบนี้ก็จะเป็นการเรียงจากมากไปน้อยนะครับ ตามคะแนน ลองรันดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้คำตอบก็คือว่าเราจะได้เรียงตามคะแนนออกมาละนะฮะ คราวนี้ลองดูนะครับว่าถ้ามี 2 คนนะครับ สมมุติว่าแจ็คให้เป็นคะแนน 92 ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าหากคะแนนเท่ากันแล้วก็จะเรียงตามชื่อนะครับ ลองรันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเป็นแจ็คได้ 92 ลินดาก็ 92 นะครับ แต่ตัว J มาก่อนตัว L แบบนี้เป็นต้นนะครับงั้นก็จะเป็นการเรียง ลักษณะเช่นนี้นะครับคราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูอีกสักวิธี 2 วิธีแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมคอมเมนต์ออกไปก่อนนะครับ วิธีนี้ก็คือสร้าง Comparator โดยใช้ตัว anonymous class นะครับคราวนี้เดี๋ยวผม เขียนให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะฮะ อีกวิธีหนึ่งผมจะใช้ตัว lambda expression นะครับในการเขียนนะฮะ หลักการนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัว lambda เนี่ยจะเป็นการลดรูปตัว anonymous class นะครับ สังเกตตัว anonymous class เนี่ยถ้าดูโค้ดบรรทัดที่ 8 จนถึง 17 นะครับ จะมีส่วนที่ ดูค่อนข้างจะยาว ไปนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะลดรูปได้นะครับ วิธีการลดรูปนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว lambda นะครับcopy ส่วนที่เป็น parameter มาก่อนนะฮะ นะครับ อันนี้คือการเขียน lambda ก็ ส่วนที่เป็น parameter แบบนี้นะครับ แล้วก็มีขีดมากกว่านะฮะ จากนั้นก็ เป็นส่วนที่เป็นตัวโค้ดนะครับ ผมก็สามารถที่จะ copy นะฮะ ใส่วงเล็บอันนี้ไปก่อน ส่วนที่เป็นโค้ดก็คือตรงนี้ copy มานะครับ แล้วก็แปะไว้ แล้วก็เอาคอมเมนต์ออก นะฮะเราก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะครับ จะเป็นการเขียนแบบที่เป็นสไตล์ที่เรียกว่าใช้ตัว lambda นะครับ รันดู เห็นไหมครับ ตามคิวนะครับ ก็คือคนที่คะแนนมากก็ ถือเป็นคิวเริ่มต้นนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมจะเขียนให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นการใช้ตัวที่เราเป็น method reference นะฮะ เริ่มต้นมานะครับ เหมือนกับว่าเราเขียนโค้ดแค่นี้ก่อนใช่ไหมฮะ แล้วข้างในเราจะเขียนตัว method reference นะครับ ใน Java 8 นะครับ ได้สร้างตัว comparator แล้วก็ dot comparing method ขึ้นมาให้นะครับ comparator dot comparing นะครับ แล้วใน comparing นะครับ ผมก็พิมพ์ชื่อ class เข้าไปนะครับ applicant นะครับ แล้วก็มีโคลอน2อัน แล้วก็บอกว่า get score นะฮะ อันนี้ก็คือการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ ด้วยสกอร์ แล้วถ้าเราต้องการเรียงจากมากไปน้อยก็พิมพ์คำว่า dot reverse เข้าไป นะฮะ แล้วก็พอเรียงตามสกอร์เสร็จแล้วนะครับ จะเรียงตามชื่อด้วยนะครับ ก็บอกว่าตรงนี้ then comparing ต่อนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นบรรทัดใหม่ดีกว่าตรงนี้ then comparing แล้วก็ข้างในก็เป็น applicant นะครับ get name แบบนี้ คราวนี้ผมก็จะได้วิธีการ compare นะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็นการใช้ method reference นะครับ ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าเราจะเขียนตัว comparator นะครับ การใช้ method reference เนี่ยจะทำให้โค้ดเราดูค่อนข้างง่าย แล้วก็ตรงไปตรงมามากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับวิธีการเขียนแบบ anonymous class หรือว่าการใช้ตัว lambda expression นะฮะ เอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการใช้งานตัว priority queue โดยเฉพาะ priority queue ที่มีสมาชิกมาจากตัว custom object เนี่ย เราจะต้องสร้างตัว comparator นะครับ ตอนที่เราสร้างตัว queue นะครับ เพื่อบอกว่าข้อมูลของใน queue ของเรานะครับ จะถูกเรียงด้วยวิธีการใดนะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็โชว์ให้เห็นถึงว่าการสร้างตัว comparator ในนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถสร้างตัว comparable ฝังเข้าไปในตัว class applicant เพื่อให้ถือว่าเป็นตัว default sorting ก็ได้นะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ